วัดรางหมัน จังหวัดนครปฐม วัดรางหมัน หรือชื่อที่เป็นทางการว่า วัดประชาราษฎร์บำรุง วัดแห่งนี้มีเกจิชื่อดังชื่อหลวงปู่แพ้ว เมื่อเรามาถึงด้านหน้าวัดรางหมัน จะมีท้าวเวสสุวรรณ เนื้อทองสำริด องค์เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก ตั้งอยู่ด้านหน้าวิหารอายุยืน ให้เราได้กราบไหว้ขอพร วัดรางหมันนั้น เป็นวัดที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดัง และมีความสวยงามอลังการมาก เมื่อเรามาถึงด้านหน้าวัด จะมีวิหารอายุยืน ที่มีความสวยงามของศิลปูนปั้นสีขาว โดยลวดลายปูนปั้นนั้น จะมีประติมากรรมรูปปั้นเทวดา พญานาคและมังกร โดดเด่นสวยงามมากเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของวัด วัดรางหมันจะมีผู้คนต่างมากราบไหว้รูปปั้นเทวดา มังกรและพญานาคกัน บรรยากาศเหมือนสวรรค์ชั้นฟ้า ให้เราได้มาสัมผัสกราบไหว้ขอพรกันค่ะ ทุกคนเมื่อมาถึงหน้าวิหารอายุยืน จะต้องถ่ายรูปหน้าวัด เหมือนที่นี่คือแลนด์มาร์คของวัดได้เลยค่ะ หน้าวิหารอายุยืนถือว่าอลังการมากเลยค่ะเมื่อเราขึ้นมาบนวิหารอายุยืน ด้านซ้ายจะเจอพระชีนวโกฏ ขวามือจะเป็นหลวงปู่ดำพระพุทธรูปศิลปะรัตนโกสินทร์ ส่วนด้านในพระวิหารอายุยืนนั้น จะมีประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และรูปเหมือนพระเกจิชื่อดังให้สายบุญได้กราบไหว้ขอพรกันค่ะและที่นี่นอกจากจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้เราได้กราบไหว้ขอพร ยังมีวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงให้เราได้บูชากัน ช่วยด้านโชคลาภและการค้าขาย หรือไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจแก่ผู้มากราบไหว้ขอพรกันค่ะ